ครับ เหมือนกับวันนั้นพบกันครับที่วัดใดใหญ่ครับในคืนนี้
ท่านถือเมืองขึ้นของข้าสีโกศล ท่านยกกองทัพมาต้องการสิ่งใด
เดียนะ การที่กูยกกองทัพมาในครั้งนี้ กูต้องการที่จะกอบกู้เอกราชของผืนแผ่นดินโยมตา
นี่คือมีทองเชิญ เอาไปห้าม
ข้าไม่
ไอ้นัทออกที่หลังกูยังได้พูดก่อนกูอีก
กูออกก่อนมึงไอ้เต๋าคนดูยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นตัวอะไร
มึงก็เป็นพยาบาลไง เอ้า แล้วก็หลังหาชุดปิกาจูใส่โอ้โหล่อนเป็นเรือเลยนะ
ไม่ได้อะไรตัวเนี้ย
อ่ะ
เนี่ยมึงเคยดูหรือเปล่าว่าเจ้ามึงกับเจ้ากูใครจะเก่งกว่ากัน
แน่ถอยแล้ว ไปไอ้ที่ไป เอาอะไรกูเจ็บ
ยาวไปยาวไป
สีโกศล ถ้าท่านไม่ยอมแพ้ ไอ้นี่ของท่านจะราบไปหน้ากองวางดาบยอมให้แก่ข้าซะ
คนกูไม่เคยที่จะยอมแพ้ใครถ้าหากต้องการให้กูยอมแพ้มีเพียงสิ่งเดียวคือชีวิตแลกด้วยชีวิต
ตายซะ
พระมเหสีของศรีโกศล ออกมาขวางทางเขาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
คุมตัวเจริญเดี๋ยวนี้
เฮ้ยนั่งลง
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ถ่ายที่เบาๆ
เป็นพยาบาลมึงเก็บได้ด้วยเหรอ
กูก็คนนะเนี่ย
นั่งลงดิ
ยามที่ข้าจะลงดาบ ประหารชีวิตสีโกศล เจ้าคือใคร
อยู่เฉยๆนะเว้ย
ต้องมาทำไม
หม่อมฉันมีนามว่าศรีสุดา เป็นพระมเหสี ของเจ้าพี่ศรีโกศลเพคะ
ถ้าเจ้าจะมาขอชีวิตตัวของเจ้า ข้าคงจะให้ไม่ได้ เพราะความผิด มันมากเกินกว่าที่ข้าจะให้อภัย
เดี๋ยวนะ
พระองค์ท่าน ขอเดชะเพคะ หม่อมฉันอยากจะขอพระองค์ท่านสักครั้ง ไว้ชีวิตเจ้าพี่ศรีโกศล หากแม้พระองค์ท่านไม่เห็นแก่หม่อมฉันศรีสุดา พระองค์ท่าน ก็จงเห็นแก่ลูกที่อยู่ในท้องของฉันด้วยไหมคะ
ศรีสุดา
เจ้ากำลังจะมีลูก
เจ้ารู้ทำไม
เห็นไหมสีโกศล ขนาดลูกกับเมียเจ้า ยังรักชีวิตของเจ้าเอง แต่ทำไมเจ้าถึงจะคิดการกำกับ จะปลดแอกออกจากป่า ทั้งที่ก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ เอาละ ที่เข้าไว้ชีวิต ไม่ได้เห็นแก่ตัวท่าน แต่เห็นว่าลูกของท่านกำลังจะเกิดออกมา กลับไปดิ
พระองค์ท่านขอเดชะเจ้าค่ะ ผมท่านจะมั่นใจได้ยังไงว่าต่อไปภายภาคหน้าจะไม่ยกกองทัพมาฆ่าพระองค์พระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วท่าน
ปีนะ ด้วยบัดนี้
เฮ้ยอยู่เฉย
ข้าพเจ้าศรีโกศล เปรียบเสมือนคนที่ได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ข้าจะให้สัตวาจา ว่าต่อไปนี้พื้นแผ่นดินโยธนา จะไม่คิดแข่งข้อ ต่อแผ่นดินโยนกอีกต่อไป
นั่นคือคำมั่นสัญญาของท่านศรีโกศล เอาละ ถ้าในเมื่อ ท่านคิดจะเป็นทองแผ่นเดียวกับข้า ท่านกำลังจะมีลูก
ใช่
ข้าก็กำลังจะมีลูกเช่นเดียวกัน
เจ้าก็มีลูก
เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการสานสัมพันธไมตรีทั้งสองแผ่นดิน สืบต่อไปในภายภาคหน้าอีก20 ปี ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด มีลูกหญิงแล้วก็ลูกชาย เราจะนำเด็กทั้งสองคนนั้น มาแต่งงานกันตกลงไหม
ข้าพเจ้าตกลง ขอบใจมาก
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
สองแผ่นดินตกลงกันได้
เขาเป็นพันธมิตรกันแล้ว
เขาเป็นพันธมิตรกันแล้ว
ประคองจับมือ เพื่อ มัน เรามารักกัน ดีกว่า ให้เพื่อนรัก ที่เคยเห็น เคยฆ่า จงเลิกตามล่า คมคู่
เอาเสีย สีสุดา เอาเมตตา ขอร้อง ให้สองแผ่นดิน รองดอง พอลูกมีท้อง มี อยู่
ใคร มีลูกหญิงลูกชาย ให้มันหมาย วิวา
แน่นอน
ทั้งโยนก โยธกา จะได้ ไม่มา ต่อสู้
ไม่มีลูกหญิง ลูกชาย ก็มั่นกันไว้ วันนี้ ครบกำหนด20 ปี ต้องมาเข้า พิธีทั้งคู่
ทั้งสองแผ่นดิน เคยเดือดเราเคยเป็นเลือดสีแดง
ทั้งสองเมือง สองแห่ง ก็จะร่วมแรง กอบกู้ จะทำให้ผืน โลกปัตภี นั้นกลายเป็นสีชมพู
ข้าพเจ้าตกลง เดี๋ยวจะไปทาสีให้รอบได้
ขอตกลงกันได้ครับ
โชคดีนะ
โชคดีนะอีก20 ปีเราค่อยพบกัน
เดิน
อีก20 ปี
อีก20 ปี
ไป
มาเยี่ยม
แล้วคนนี้ไม่ค่อยได้พบด้วย ไม่สบาย
ให้สัญญากันไว้นะครับศึกสงครามจะไม่เกิดขึ้น
ฐานเมืองทั้งหมด ขอได้ครับฝ่าบาท ตอนนี้ ศึกสงครามมันสงบแล้ว แต่ว่าพระองค์อย่าลืมนะพระเจ้าค่ะว่าตอนนี้องค์หญิงเนี่ยใกล้จะคลอดแล้วเช่นกันรีบกลับวังหลวงดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ข้าลืมพอดีเลย ขอบใจมากนะ เอสวน
เบียงพระเจ้าค่ะ
ขอบใจ กลับไปดิน
เอากลับ
เอา จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้าน
เอาแล้ว ทางนี้
เฮ้ย
มันออกมาเดินเล่นนะมึงอะ